สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ drgreen นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็จะมาแนะนำนะคะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Servokon นะคะ จ่ายไฟนิ่งที่สุดในอุตสาหกรรมนะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่บวกลบ 1% ด้วยนะคะ 220 นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เหมาะมากนะคะสำหรับใครที่ใช้งานนะคะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ราคาแพงนะคะ ต้องการไฟ 220 นะคะ แนะนำว่าต้องใช้เป็นรุ่น servo นะคะ หรือว่าระบบ servo นั่นเองนะคะสำหรับใครที่เจอปัญหาไฟตกนะคะ ไฟเกินในตอนนี้นะคะ ก็เข้ามารับฟังได้นะคะ โดยตัวนี้นะคะก็คือสามารถที่จะรองรับนะคะ ไฟตกได้ถึง 130 โวลต์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟเกินได้ถึง 280 โวลต์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือมีการทำงานแบบอัตโนมัติแท้ 100% นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นดังรูปภาพเลยนะคะ มีขนาดที่ใหญ่นะคะ ขดลวดเต็มแอมเต็มนะคะ แสดงสถานะหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ ไร้เสียงรบกวนนะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เดียได้แจ้งไปนะคะว่าเป็นระบบ servo นะคะ ปรับไฟละเอียดที่สุดนะคะ เสถียรที่สุดในอุตสาหกรรมนะคะ ออก 220 นะคะ เป็นรุ่นที่บวกลบ 1% นะคะ แล้วก็มีการตัดการทำงานทุกครั้งเมื่อมีอุณหภูมิสูง แล้วก็มีการตัดการทำงานทุกครั้งนะคะ เมื่อแรงดันไฟฟ้าที่เข้าต่ำเกินไปนะคะ สถานะหน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นเป็นLO นะคะ HI นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีการติดตั้งนะคะไม่ยากนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ได้ใส่นะคะเป็นแผนภาพการติดตั้งแล้วก็การเชื่อมต่อไว้ให้แล้วนะคะ อย่างละเอียดเลยนะคะ ก็จะมีบอกทั้งสายลายนะคะ เส้นไหนนะคะ สายนิวตันตรงไหนนะคะ แล้วก็ต่อสายดินยังไงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นต่อสายไฟบ้านนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นต่อสายไฟออกนะคะ จากเครื่องไปจ่ายในเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ต้องการนำไปใช้นะคะ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการไฟนิ่งนะคะ สามารถที่จะ สอบถามได้ปรึกษาได้นะคะ ID Line เนี่ยก็จะเป็น @ นะคะ drgreen นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0926382366 หรือว่าจะเป็นเบอร์ 0926382229 นะคะ ปรึกษาได้แล้วก็สอบถามได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะที่จะทักเข้ามานะคะ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติของ drgreen นะคะ ก็คือจะเป็นอินเดียแท้นะคะ แก้ไฟตก วัตต์เต็ม แอมป์เต็มนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ